เพชรน้ำหนึ่งซ้อมนะครับ เพชรน้ำหนึ่งซ้อม เทคนิค การออกอาวุธ โดย เทรนเนอร์ตั้ม
มองดี
เทรนเนอร์ตั้มเป็นผู้ ล่อเป้าให้ล่อเป้า ออกอาวุธนะครับเพิ่มทักษะการออกอาวุธ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับเพิ่มทักษะ หลังจากที่ชกมา5ไฟต์ กับชนะรวด5ไฟต์นะครับชนะรวด5ไฟต์ ชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ทั้ง5ไฟต์นะครับ เป็นมวยดาวรุ่ง เป็นมวยดาวรุ่งพิกัดน้ำหนัก 45 กิโลกรัมควบคุมน้ำหนักได้ดี กับในช่วงแรกก็ยังแค่ซ้อมเตะซ้อม ต่อย กับ ปัจจุบันนี้หลังจากที่ผ่านเวทีมา5ไฟต์ก็เริ่ม ฝึกทักษะการออกอาวุธนะครับ การออกอาวุธการคุกวงใน เพราะตอนแรกนี้ยังจะ ไม่สามารถที่จะต่อกรวงในเข้าได้เพิ่งฝึกแค่ฝึกเตะฝึกต่อยนี่ก็ ช่วงแรก นักมวยมาเยอะนะครับลูกหลานมาเยอะโค้ชตั้ม สอนคนเดียวก็จะไม่ทัน ปัจจุบันนี้ก็จะให้นักมวยนะครับ ช่วยกันล่อเป้า กับหมัดเท้าเข่าศอกออกให้ครบทุกอย่าง ออกให้ครบสูตรออกให้ครบสูตร
มองที
ออกทีเบิ้ลเลย ออกไวๆครับ ต้องเน้นความหนักด้วยเน้นเป้าหมาย เน้นเป้าหมาย หมัดเท้าเข่าศอกออกอาวุธให้ครบ เตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายเตะขวา ดูเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ด้วย เตะซ้ายนะครับเตะซ้ายสูงเข่าลอย เข่าลอยครับกระโดดเข่าลอยครับ ฝึกเสมือนจริงเตะซ้ายครับ เตะซ้ายครับไป เอา หมัดจ้วงท้องสาวท้องเตะซ้ายเข้าไป หมัดซ้ายขวาเตะขวาเข้าไป เตะซ้ายเข้าไปนะครับฝึกทักษะ เตะซ้ายเตะขวาหมัดเท้าเข่าศอกออกให้ครบเร่ง เป้าหมายครับหมัดเท้าเข่าศอก หมัดเตะ ซ้าย เร็ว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 โค้ชบอกว่าเร็วเร็วเร่งนะครับ เตะซ้ายเข้าไปครับเตะซ้าย เร็วเดินเตะซ้ายครับเบิ้ลซ้ายไป
อย่าพยายามไปพูดออกไป
ออกอาวุธ ครับออกอาวุธให้เสมือนจริงนะครับ ออกเต็มกำลัง เตะแรงหนักหน่วงนะครับ เดินเดิน เตะซ้ายเข้าไปนะครับ เตะขวาเข้าไป เบิ้ลขวาเข้าไป นะครับ
เดินมาเดินมาเดินมา
ถีบออกกระเด้งกระดอนนะครับ ถีบออก มาเท้าเข่าศอกออกให้ครบนะครับ เตะซ้ายครับ เตะซ้ายเข้าไป ครับเร็วเข่าลอยนะครับ เข่าลอย การออกอาวุธ ฝึกทักษะ ฝึกทักษะการออกอาวุธ ฝึกทักษะการออกอาวุธ เตะซ้ายเข้าไป นะครับเร็วเร็วเร็วเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อย เข่าลอย เข่าลอยหมัดซ้าย หมัดเตะขวาเตะซ้ายเข้าไป เตะซ้ายเข้าไป
ไป ไป
เอาเร่งเข้าเร่งเอาไฟเตอร์หน่อยไฟเตอร์หน่อย ผู้ชมชอบมวยบู๊นะครับ มาดูมวย
เร่งไปเร่งไปเร่งไป
ไม่ได้มาดูเต้นรำวง
เร่งไป
เตะซ้ายเข้าไป
ไป
ขวาไปนะครับขวาไปนะครับ เข่าลอยไป เข่าลอยไป
ไป ตีไป
เตะ เข่าลอยไป กับชนะรวดนี้ก็จะเริ่มมีการจับตามองนะครับ จับตามองจะหาคู่ชกยากครับ หาคู่ชกยาก หลังจากชกมาแล้ว